สถาบันเวชศาสตร์ความงามและโรคผิวหนังนานาชาติ ประกาศความมุ่งมั่นในการเป็นผู้นำด้านการสร้างมาตรฐานอุตสาหกรรมความงามของประเทศไทยอย่างเป็นทางการ โดยการยกระดับศูนย์ฝึกอบรมแพทย์สู่การเป็น Regional Training Center ระดับเอเชีย ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก ABAMCS ประเทศสหรัฐอเมริกา และเป็น partner ร่วมกับ KCCS ประเทศเกาหลีใต้
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการเปิดตัวค่ะ Holding Company นะคะหรือว่าเป็นกลุ่มของ Company ใหม่ค่ะซึ่งกลุ่มของ Company ของเรานะคะเป็นกลุ่มชื่อว่า The Medis Holding Group นะคะซึ่งเราเน้นเป็น part ของ Medical Business ทั้งหมดนะคะเราต้องการนำเสนอนะคะสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษานะคะเรื่องของการศึกษานะคะหรือว่าตัวยาหรือว่าเครื่องมือนะคะรวมถึงการเป็น part ของโรงงาน โอ อี เอ็ม ผลิตสกินแคร์แล้วก็อาหารเสริมค่ะเราก็ถือว่าเป็น Ecosystem ที่ครบวงจรที่ทำมาเพื่อให้ง่ายสำหรับคนไทยค่ะ
แม้การเติบโตอุตสาหกรรมความงามของประเทศไทยจะมีแนวโน้มที่น่าจับตา แต่ยังมีpain point ที่สำคัญคือการขาดแคลนบุคลากรแพทย์คุณภาพ ดังนั้นสถาบันเวชศาสตร์ความงามและโรคผิวหนังนานาชาติ ที่มีเป้าหมายการถ่ายทอดความรู้ด้านผิวหนังและความงามแบบครบวงจร เล็งเห็นโอกาสสำคัญในการสร้างบุคลากรแพทย์ จึงได้ระดับมาตรฐานของสถาบันสู่การเป็น Regional Training Center ศูนย์ฝึกอบรมเวชศาสตร์ความงามระดับเอเชีย